สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับ Road Trip Addict วันนี้เราจะออกเดินทางไม่ไกลไปจากกรุงเทพ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ และที่นี่คือสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ความพิเศษของ อี พี นี้อยู่ที่เราเดินทางมาที่นี่ถึงสองครั้งด้วยกัน โปรดติดตามชมให้จบคลิป แล้วจะรู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรครับ เรามุ่งหน้าสู่เขตอำเภอสวนผึ้ง สุดขอบภาคตะวันตก เส้นทางเต็มไปด้วยผืนป่าสีเขียวขจี ค่ำคืนนี้พักกันที่ลานกางเต็นท์ แคมปิ้งฮิลแอนด์คาเฟ่ ตั้งอยู่ในตำบลตะนาวศรี เราใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพเพียงแค่สามชั่วโมงเท่านั้นเองครับ ที่นี่สวยงามรายล้อมไปด้วยเนินเขาสูง สามารถมองเห็นวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา จนใครหลายคนเรียกที่นี่ว่าสปันแห่งราชบุรี เริ่มหยิบสัมภาระเพื่อเตรียมตัวตั้งแคมป์กันเลยครับ เตรียมตัวออกเดินทางสู่สถานที่ที่เราอยากลองออกไปลุยกันครับ จุดชมวิวเขาสวรรค์ จุดชมวิวเขาสวรรค์นั้นตั้งอยู่ในเขตพื้นที่การดูแลของพี่ๆทหารพราน ใครที่ต้องการเข้าไปท่องเที่ยว เราจะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ เริ่มออกลุยกันเลยครับ เนินแรกก็เล่นพวกเราซะแล้ว จุดนี้ชันมาก บวกกับเป็นร่องน้ำลึก สุดท้ายถอดใจครับ เพราะฝนเริ่มตกลงมาทักทายกันแล้ว บวกกับพี่ๆที่ลงมาบอกว่าเส้นทางข้างบนโหดกว่านี้มาก ถ้าฝืนขึ้นไป พวกเราคงได้นั่งรับประทานข้าวลิงกันอย่างแน่นอน กลับมานั่งพักกันที่ที่พักของเราก่อนนะครับ ค่ำคืนนี้พวกเราเติมแรงกันด้วยเมนูยอดฮิตอย่างหมูกระทะ กินได้ทุกครั้งไม่มีเบื่อ แสงแรกจากเช้าวันใหม่ก็สาดส่องเข้ามา เรารีบออกเดินทางสู่ตลาดโอะปอย อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลตะนาวศรี ติดริมน้ำพาชี ที่เป็นตลาดพื้นเมือง และมีไฮไลท์พระที่ออกบิณฑบาตด้วยแพครับ โดยตลาดโอะปอยมีระยะทางห่างจากที่พักของเราเกือบ สามสิบ กิโล แอบไกลอยู่นะครับ แต่อยากพาทุกคนไปเห็นด้วยกันครับ เมื่อใกล้ถึงตลาดรถเริ่มติด แนะนำนะครับสำหรับใครที่ตั้งใจมาตลาดโอะปอย ให้มากันแต่ช่วงเช้านะครับ จะได้หาที่จอดรถได้อย่างสะดวก ไม่ต้องเดินไกลจากตลาดมาก เพราะคนค่อนข้างเยอะ รถแน่น ยิ่งในช่วงเทศกาลหรือวันหยุดยาวต่อเนื่อง เรามาชมบรรยากาศรอบๆตลาดกันดีกว่าครับ ผัดไทยเมนูนี้แนะนำเลยครับ และแล้วก็มาถึงไฮไลท์ของสถานที่แห่งนี้ครับ พระออกบิณฑบาตด้วยแพผ่านสายน้ำพาชี แล้วเราก็ต้องจบทริปนี้ไปอย่างน่าเสียดาย จากแผนที่วางไว้จะไปต่ออีกที่ แต่ด้วยสมาชิกที่นั่งมาด้วยกันเกิดปวดหลังอย่างรุนแรง เลยต้องรีบกลับกรุงเทพกันอย่างทันทีครับ แต่เราไม่ยอมจบกันง่ายๆแบบนี้หรอกครับ พวกเรารวมตัวกันใหม่เพื่อจะกลับมาที่สวนผึ้งอีกครั้ง แต่น่าเสียดาย รอบนี้จุดชมวิวเขาสวรรค์ได้ปิดเส้นทางไปอย่างไม่มีกำหนด แต่ไม่ต้องห่วงครับ พวกเราจะพาทุกคนออกลุยกันอย่างแน่นอน รอบนี้บรรยากาศชุ่มชื้น เนื่องจากฝนที่ตกลงมาก่อนพวกเราออกเดินทาง ครั้งนี้เราพักกันที่ริมทารา ความพิเศษของที่นี่ก็คือจะมีลำธารไหลใกล้ๆ บริเวณที่เรากางเต็นท์ทำให้ได้บรรยากาศไปอีกแบบ เช้านี้พวกเราพร้อมออกไปลุยกันแล้วครับ เขาสวรรค์ปิดไม่เป็นไร เราไปต่อกันที่ห้วยคอกหมูกันแทนครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของพี่ๆตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสามเจ็ด ครับ เส้นทางจากที่พักริมทารา มุ่งหน้าสู่ห้วยคอกหมู ระยะทางประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรครับเส้นทางเริ่มต้นจากถนนลาดยาง และเข้าสู่เส้นทางดิน จะค่อยๆเพิ่มดีกรีความยากขึ้นไปเรื่อยๆครับ เนินแรกก็ตื่นเต้นแล้ว กับสมาชิกออฟโรดที่พร้อมใจกันมา เราไม่เหงาแล้วครับ เห็นเส้นทางแบบนี้แล้วก็ใจสั่น แต่ Mazda Tribute ของพวกเราก็เอาอยู่ครับ สำหรับเส้นทางนี้แนะนำเป็นรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เพราะยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้ บางช่วงของเส้นทางเป็นร่องน้ำลึกมาก รถยนต์ขับสองอาจจะผ่านไปได้ค่อนข้างยากครับ พอขึ้นมาถึงด้านบน สายหมอกเริ่มออกมาต้อนรับ ใจคนขับนี่ฟินไปเลยครับผม พอมาเจอกับดินที่เริ่มมีความชื้น ล้อของเราเริ่มไม่จับกับเส้นทางแล้วครับ เอ้า ผู้โดยสารลงป้ายนี้ครับ และแล้วก็มาถึงเนินสุดท้าย ก่อนถึงจุดสูงสุดของห้วยคอกหมู รถต้องต่อคิวกันขึ้น เพราะทางค่อนข้างชัน เป็นดินหนังหมูชื้นแฉะ และมีร่องที่ลึกพอสมควร แอบเห็นรถคันอื่น ลื่นเสียหลักกันตรงหน้าเลยครับ แต่น้อง Mazda Tribute ก็ไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังครับ มาถึงกันแล้วกับจุดชมวิวห้วยคอกหมู จุดชมทะเลหมอกสุดเขตชายแดนไทย ที่นี่มีจุดกางเต็นท์ ห้องน้ำ และร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กไว้ให้บริการนะครับ ถือว่าสะดวกเลยสำหรับใครที่อยากจะลองมานอนด้านบนห้วยคอกหมู เดินเท้าไปชมจุดชมวิวกันอีกประมาณ สามร้อย เมตรครับ วิวเทือกเขาตะนาวศรีทอดยาวต่อเนื่องสุดลูกหูลูกตา ขอแปะสติกเกอร์ไว้เป็นที่ระลึกกันหน่อยนะครับ ตรงหมูนี่แหละ ทริปต่อไปจะได้หมูหมู และแล้วก็ถึงเวลากลับที่พัก ตอนขึ้นว่ายากแล้ว ตอนลงนี่รุ้นระทึกเลยครับ ด้วยดินที่ชื้นแฉะทำให้รถมีอาการสไลด์ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แก้สถานการณ์กันไปตามระเบียบ เป็นอย่างไรบ้างครับ กับห้วยคอกหมู สวยคุ้มกับการนั่งชมเลยไหมครับ และเราต้องขออภัยนะครับ ที่เราไม่ค่อยได้เก็บภาพสวยๆขนาดขึ้นไปเท่าไหร่ ด้วยเราต้องระมัดระวังกับเส้นทาง ที่มีเพื่อนร่วมทางกันหลายคันด้วยครับ เช้าวันใหม่ก่อนออกเดินทางกลับ ผ่านอยู่หลายรอบเลยขอแวะดูสักหน่อย ว่าบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยคอกหมูจะเป็นอย่างไร เข้าไปถึงก็ได้บรรยากาศดีๆ กับสายน้ำและสายหมอกที่ออกมาบรรจบพบเจอกัน อี พี นี้ก็จบกันแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามพวกเราและรับชมมาถึงตอนจบนะครับ อี พี หน้าเราจะไปไหน ฝากติดตามกด Subscribe Road Trip Addict ด้วยนะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ